สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหเมื่อคืนยุงทองนะฮะ โดนครับโดนระบายสีฟ้าถล่มครับเละเทะเลยครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านี่สะใจสุดๆนะครับที่เรือใบสีฟ้าฟอร์มเทพจริงๆครับเมื่อคืนนะฮะ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับผมให้เครดิตลูกทีมนะครับฟอร์มเทพถล่มยุงทองยับเละด้วยนะครับผมเมื่อคืน เป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับผมกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้เครดิตกับความยอดเยี่ยมของนักเตะในทีมครับช่วยพาทีมเปิดบ้านถล่มลีดยูไนเต็ดครับขาดลอยเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับเมื่อคืนนะฮะ ทัพเรือใบสีฟ้าผมเพิ่งโชว์ฟอร์มสมราคาแชมป์เก่าครับเปิดบ้านถล่มยุงทองนะผมไปขาดลอยแล้วครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขาเนี่ยทำแต้มทิ้งห่างอันดับสองครับอย่างหงแดงนะครับผมลิเวอร์พูลที่แข่งทีหลังครับไปแล้วถึงสี่แต้มนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมด้วยจริงๆนะครับมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆของพวกเราครับบรรยากาศในสนามก็เยี่ยมมากครับตั๋วขายหมดเกลี้ยงและแฟนบอลก็มหัศจรรย์ครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่ากล่าวกับ บี ที Sport นะครับผมหลังจบเกม เราเริ่มต้นเกมครับด้วยจังหวะที่ดีและกองหลังตัวกลางของเราก็ปั้นเกมขึ้นมาได้ดีมากๆครับพวกเราเล่นบอลแบบใจเย็นและที่เหลือปล่อยให้คุณภาพของนักเตะเนี่ยจัดการเองนะครับ พูดได้หล่อมากนะฮะ เราเสียไปห้าแต้มให้กับลีดครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะผมเราเลยพยายามเตรียมตัวก่อนเกมมาอย่างดีผมรู้ดีครับว่าใครเป็นคนคุมทีมของพวกเขานะผมได้ดูเกมที่พวกเขาเนี่ยเจอกับเชลซี พวกเขาสมควรได้อย่างน้อยนะหนึ่งแต้มครับบางทีนักเตะอาจจะเหนื่อยครับการเล็กน้อยนะครับเพราะเพิ่งลงเล่นครับไปเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองนะครับ นั่นคือเหตุผลครับที่ผมอยากจะให้เครดิตกับชัยชนะครั้งนี้ เพราะผมอ่ะมั่นใจว่าคู่แข่งทุกทีมครับรู้ดีว่าการเจอกับลีดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เราต้องไปเตรียมตัวนะครับเจอกับสาลิกาดงครับนิวคาสเซิลครับในวันอาทิตย์นี้นะครับ เมื่อคุณได้ผลการแข่งขันแบบนี้ครับมันก็เป็นเพราะนักเตะของพวกเราเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะครับอันนี้คือ เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับให้เครดิตกับนักเตะสุดๆครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนะผมเล่นได้ดีทุกคนครับทั้งแจ็ค กรีลิชนะผม โอ้โหเควินเดอบรอยนะผมโอ้โหฟิลโฟเดนเมื่อคืนซัดหมดเลยนะเมื่อคืนนะผมแล้วก็โรดี้นี่สุดๆจริงๆครับเมื่อคืนโรดิโก้ โอ้โหตัวกลางหลังนี่คือยืนแน่นมากๆนะสำหรับโรดิโก้ฟอร์มแจ่มสุดๆคนนี้นะฮะ นี่แหละครับทีมแชมป์เก่าครับโอ้โหยังแข่งเหมือนเดิมนะตอนนี้คือยึดจ่าฝูงแน่นเลยครับตอนนี้โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับผมต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ